สวัสดีจ้า คลิปนี้ป้าลดาเฮ็ดต้มจืดฟักใส่กระดูกหมูอ่อนจ้า มาเบิ่งวิธีเฮ็ดของป้าเนาะจ้า อันนี้ป้าต้มกระดูกหมูอ่อนไว้ประมาณสักสามสิบนาทีแล้วเด้อจ้า สามสิบกว่านาทีนี่ล่ะ ก็จะตักฟองออกเนาะ ฟองบนนะจ้าที่มันมันๆน่ะเนาะ ป้าก็บ่มักเนาะ ก็ตักออก มันมันๆเนาะจ้า อันนี้ใส่เห็ดหอมสดเด้อค่ะ บ่ได้ใส่เห็ดหอมแห้งเด้อจ้า ป้าซื้อเห็ดหอมสดมา ก็เลยใส่เห็ดหอมสด ก็จะเคี่ยวต่อไปนะจ้า คนจักหน่อยเนาะค่ะ อันนี้ตอนต้มน้ำนะป้าใส่เกลือนิดนึงแล้วนะคะ กับพริกไทยเนาะ ตอนจะต้มกระดูกหมูอ่อนนะคะ นี่ก็เคี่ยวไปเรื่อยๆเนาะ ปรุงรสป้าก็จะปรุงแค่เกลือนะคะ กับน้ำตาลทรายแดงนิดนึง แล้วก็ผงปรุงรสนิดนึงจ้า แล้วก็มีพริกไทยป่นเนาะ ค่ะ อันนี้ต้มให้ลูกๆเนาะ พี่โปเต้กับพี่กีตาร์ เด็กๆก็จะชอบกระดูกหมูอ่อน ก็ต้มให้ลูกๆหน่อย อันนี้เดือด น่าจะรวมตั้งแต่ต้มกระดูกหมูน่าจะสี่สิบห้านาทีแล้วค่ะ ป้าก็จะใส่ฟักลงไปนะคะ ฟักนี่ลูกใหญ่มากพี่น้อง ใหญ่จริงๆ ยาวมาก ป้าก็เลยแบ่งไปให้เพื่อนบ้านสองหลังเนาะ แบ่งเป็นสามท่อนน่ะ ให้เพื่อนบ้าน ให้คุณยายกัลยาหลังหนึ่ง แล้วก็ให้บ้านป้าต้อยอีกหลังหนึ่ง ตัวเองก็แบ่งไว้ก็ได้แกง รอบหนึ่งแล้ว อันนี้รอบสองนี่ก็คือต้มจืดจ้ะ เนี่ย อันนี้ปรุงรสเนาะ ป้าก็จะใส่เกลือด้วยค่ะ เมื่อกี้นี้เพิ่มเกลืออีกนิดนึง เพราะตอนแรกใส่เกลือไว้นิดนึงเนาะ กลัวมันจะเค็ม รสดีจ้า ตามด้วยอหย่างเนาะ พริกไทย ใส่พริกไทยอีกจ้ะพี่น้อง บางคนก็บ่ใส่เนาะ ก็แล้วแต่เนาะ แต่ป้าใส่เด้อค่ะ แล้วก็จะใส่น้ำตาลทรายแดงน้อยหนึ่งนะคะ จ้า ก็จะเคี่ยวต่อไปเรื่อยๆเด้อจ้า เคี่ยวต่อไปอีกจนกว่าจะกระดูกหมูเฮาสิแบบนุ่มเนาะ จ้า เอาปิดฝาจักหน่อย บ้านป้าทำอาหารแม้แต่ส้มตำป้าก็จะตำใส่เกลือเด้อค่ะ อ่า สามีก็อาจจะมีมั่งที่ยังกินปลาร้าเนาะ แต่ลูกชายป้า โปเต้กีตาร์ป้าก็จะปรุงอาหารด้วยเกลือหมดแล้วนะคะ แต่ตอนนี้สามีก็เริ่มไม่อยากไม่ได้ทานปลาร้าแล้วเนาะ เพราะว่าป้าเป็นลมพิษเรื้อรัง ป้าก็จะปรุงด้วยเกลือลมพิษไม่ขึ้นนะคะ เป็นแพ้ภูมิตัวเองเนาะ หมอบอกว่ามันแอนติบอดีเนาะร่างกายเนาะ ก็คือเป็นแพ้ภูมิตัวเองแบบเบื้องต้น ป้าก็เลยเลิกทานพวกเครื่องปรุงที่เป็นหมักของหมักอะค่ะ ทุกชนิดลมพิษหาย ป้าก็เลยทานมาเรื่อยๆ น่าจะหกปีแล้วนะคะ เพราะว่าป้าเป็นลมพิษบวกกับที่เลิกทาน เอ่อ พวกปลาร้าเนาะ เบ็ดเสร็จก็เกือบเก้าปีแล้วค่ะ หกปีนี้คือลมพิษไม่เป็นเนาะ สามปีแรกเป็นค่ะ รวมเบ็ดเสร็จแล้วนี่ก็ปีที่เก้าแล้ว ป้าก็ปรุงแบบนี้เนาะ จ้า ปรุงแต่เกลือก็อร่อยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพวกส้มตำยำอะไรป้าก็ใช้เกลือแทนน้ำปลา ปลาร้ากะปิอะไรเงี้ยค่ะ ผงปรุงรสทั้งหลาย จ้ะ อันนี้เริ่มได้ที่แล้วเด้อ อ่า เสร็จแล้วป้าก็จะตักหนึ่งถ้วย ให้ลูกชายเนาะ จ้ะ ให้พี่โปเต้ พี่กีตาร์จ้า ฟักนี่เป็นออร์แกนิกเด้อจ้า ป้าไปกินข้าว ร้านเผ็ด ร้านอาหารนะจ๊ะ ป้าก็เลยอุดหนุนร้าน ร้านเผ็ดมา เขาขาย เขาบอกว่าเป็นออร์แกนิก ปลูกเอง ป้าก็เลยอุดหนุนมาหนึ่งลูก เจ็ดสิบบาท ยาวเท่าศอกแล้วนี่นะจ๊ะ เท่าแขนแล้วเนี่ย ก็แบ่งได้สามบ้านเลย จ้า เสร็จแล้วนะคะ ต้มจืดฟักใส่กระดูกหมูอ่อนจ้า มาเด้อ ผู้ใดสิกินกับป้าระดากับพี่โปเต้เนาะ จ้า